ราญนะคะท่านท่านก็เป็นถึงผู้ช่วยบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ท่านเองก็ใหม่ต่อวงการฟุตบอลแต่ท่านก็มาด้วยความตั้งใจจริงแล้วก็ท่านก็ได้เตรียมยกหูหานะคะผู้ที่อยู่ในวงการผู้ตัดสินนะคะ นะคะแล้วก็คนที่มีความเชี่ยวชาญในวงการนี้เราคงไม่ได้ท่านท่านท่านบอกแป้งนะคะว่าฝากมาสัมภาษณ์ด้วยว่าคงไม่ใช้ไม่ได้ใช้ตำรวจที่ไม่เข้าใจในเรื่องฟุตบอลเลยมาทำเรื่องฟุตบอล แต่ก็คงใช้การสืบสวนสอบสวนความยุติธรรมของวงการตำรวจเนี่ยมาช่วยมาคอมไบน์สองอย่างสามให้เข้ากันก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะให้โอกาสทีมของแป้งนะคะเข้าทำงานนะคะเรายังไม่ได้ถูกรับรองจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะรอให้เรารับรองนะขณะนี้เราก็ไฟแรงเต็มตัวไปกันหมดแล้วนะคะก็ฝากด้วยนะคะว่า เราจะมีการจับฉลากนะคะผู้ตัดสินโดยเริ่มจากทีหนึ่งก่อนแน่นอนนะคะบางหลายท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นการย้อนกลับไปยุคเก่านะเรายังไม่มีอันนี้เป็นการ test run ในครั้งแรกเราจะจับฉลากวันพุธนี้นะคะสำหรับคู่ทีหนึ่งนะคะโดยการจะมีไลฟ์ผ่านเพจทางไทยลีกทุกท่านทุกสโมสรในทีหนึ่งจะได้เห็นผู้ตัดสินเลยทั้งผู้ตัดสินในสนามและ วี เอ อาร์ ว่าเป็นใครนะคะดังนั้นแป้งเชื่อว่าทั้งสโมสรทั้งผู้ตัดสินทุกคนจะเปิดหน้าเห็นก่อนเราต้องการจะทำเรื่องที่หลายท่านคิดว่าอยู่ใต้โต๊ะขึ้นมาบนโต๊ะนะคะก็จะได้เห็นกันเลยนะคะว่าใครเป็นใครนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านมีศักดิ์ศรีแล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะก็เป็นการ test run จะดีไม่ดีเดี๋ยวเราจะวัดประเมินผลต่อไปเรื่อยๆนะคะส่วน ที สอง ที สาม เราก็ดูอยู่นะคะโดยเฉพาะคู่ใน ที สาม นะคะที่จะมีผลนะคะหลายโซนที่จะมีผลต่อการขึ้นชั้นหรือการที่จะได้ไปเพลย์ออฟนะคะเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็แน่นอนนะคะพยายามจะจัดทุกอย่างที่จะ comfort และทำให้ทุกทุกคนที่ทุกทีมนะคะที่กำลังมีผลได้เสียนะคะ ได้รับความมั่นใจในจุดนี้นะคะในเบื้องต้นขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
โอ้
คุณแป้งผมถามนิดนึงได้ไหมครับผม
ว่าไงจ๊ะป๊า
คือตอนนี้คุณแป้งเป็นนายกสมาคมแล้วครับเดี๋ยวรอรับรองผมถามเรื่องโจอาธานหน่อยเขาบอกอยากจะกลับมาติดทีมชาติไทยซึ่งคุณแป้งเคยเป็นผู้จัดการทีม
ค่ะ ยังไม่ได้โทรไปหาเขาเลยป๊า
รู้รู้สึกยังไงบ้างครับเขาบอกเขาอยากกลับมา
ดีค่ะ จริงๆโจนาธานเข็มดีก็เป็นนักนักเตะเซนเตอร์แบ็กที่ที่มาเล่นครั้งแรกในยุคที่แป้งเป็นผู้จัดการทีมชาติชุดยูยี่สิบสามนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นกองหลังที่เรียกว่ามีความสามารถนะคะก็บิวอัพแล้วก็เป็นคนที่มี passion กับวงการฟุตบอลนะคะส่วนการที่จะถูกเรียกเตะติดทีมชาติไทยหรือไม่ก็คงต้องแล้วแต่ทางโค้ชของยูยี่สิบสามนะคะแล้วก็ที่ปรึกษาทางเทคนิคของยูยี่สิบสามเลยค่ะ ก็เป็นสิ่งดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยัง